สบายดีทุกคนวันนี้พามาเบงส่วนมักทัวเนาะสวนมักทัวหากระลูกไม่ขึ้นเดี๋ยวแล้วเนาะแต่ว่าทุกคนเอ้ยมันมีตัวยันเขาเนะหรือว่าเอิญเพี้ยนะเห็นบ่น้อยๆดำๆนะนี่นะนี่น้อยๆดำๆนี่เห็นบ่เต็มเลยอ้าวตัวนี้แห้แลวละเพี้ยเข่า แล้วมันแถมมีตัวมดอีกได้มันมาพร้อมกันบ่หมดกับอ่าตัวยันนี่เนะาะภาษาพื้นบ้านเอิ้นตัวยันบางเขตก็จะเอิ้นตัวเพี้ยเนาะเต็มเลยโอ้สองหมางนี่ใหญ่แล้วอ่านี่ก็มีดำๆเห็นบ่าดำๆนี่ ความบักหลายๆเดี๋ยวเขาจะมาหาวิธีกําจัดตัวยันเนาะเราจะมาบอกวิธีกําจัดตัวยันว่าเขาจะกําจัดมันได้บอกอาบักหลายเฮ็ดได้สิได้กินบักั่วนี่เฮาไปเบิ่งวิธีกําจัดตัวยันนํากันว่ามีขั้นตอนใดเด้เนาะอืม ทุกคนทำกอามาเก,กียมอุปกรณ์ของเฮาเนอะอันนี้น้ำเนาะน้ำน้ำธรรมดาเด้อหนึ่งลิตรแล้วก็น้ำยาล้างถ้วยเนาะยี่ห้อใดก็ได้เนาะน้ำยาล้างถ้วยเนาะแล้วก็น้ำส้มสายชูเด้อเฮาจะเอามาผสมกันเนาะเอาน้ำยาล้างถ้วยหนึ่งอ่าสองบวงเนาะแล้วก็น้ำส้มสายชูสองบวงมาผสมใส่น้ำนี่เนาะแล้วเฮาก็จะเอาไปซีดเพียมาเบิ้งว่ามันจะได้ผลบ่เนาะ อันนี้จะเป็นสูตรที่เฮาทดลองเึิ่งอ่ะเอาใส่เลยส่งบ่วงตักกินเลยทุกคนจากนั้นเฮาก็เอาน้ำส้มใส่ซูเซ่อเนาะ น้ำส้มส่ยูเซสองส,ง,สงบ่วงคือการผสมใส่ตัวเพีย้ยหรือว่าตัวยันนี่นะเนาะมันเกิดจากบางทีอันแสงแดดมันบุป,ปานใดนะ้นาแต่มันก็บ๊บบบเสมอไปบางบอนก็อยู่บอนแสงแดดดีๆสินะมันก็อันนั้นคือกันแล้วเฮาก็อันเห่าก็คนๆให้เข้ากันกอนเ้อทุกคนเ้อ เงาเงาเให้ส่วนผสมมันเข้าเดียวเนะอ่าหาก็มาสั้นๆน,น,นันี้เนาะคือมันส่วนผสมมันเข้ากันทางน้ำทางน้ำยาล้างถ้วยหรือว่าสันไลเนาะแล้วก็น,น้ำส้มใส่ยชูสั้นให้เข้ากันนี่น,นทุกคน เราเราจะเขาผสมแล้วแล้วนะเขาก็จะมาซีดแบบนีสใสบอนใดที่ว่ามันมีตัวยันหรือว่าตัวเพี้ยเข้าค่ะนะบอนดำๆะนะดีๆๆวนั้นเนตะ็มเลย คือว่าน้ำกินน้ำส้มสายสูนี่เนาะจะไปอันข่าตัวแมงตัวนั่นเนี่ยป้อเลยดำปิกเลยเลาก็ซีดแบบนี้เนาะ ก้าลายเดีย๋ยวนี้เนี่ยอ้เป็นทุกต้นเลยตัเนี่ตอนนี้เขาก็สีดแล้วแล้วเนาะแล้วมาท่าเบิงว่าผุานมืออื่นมันจะเป็นจังใดเนาะมื่อื่นจะมาอัปเดตให้เบิงว่า ตัวยั่นที่เขาซีดไปหรือว่าตัวเพียที่เขาซีดไปมันซีตายหรือมันซีแข็งแหงขึ้นก็เก่าเนาะ <S <S เดี๋ยวท่าเบิงมือเด้อทุกคนทามาอัปเดตอัปเดตเขาค่าเพียมืนน่นอนเนาะนี่มันตายมืดเลยทุกคนยังบอกดำๆนี่นะมันตายมืดแต่ว่ามันติดอยู่นี่เนาะมันบ่ได้ล่นออกเนาะ ตายเกี้ยงเลยตายเกี้ยงเลยอันที่ดำปิก๊กอันนี้น่ะตายมืดแล้วเลยอันนี้นะลนนนะกล้องมันบโฟกัสผ่านได้เนาะตายมืดเลยดำๆเนยเห็นบ่ตายมืดเลย,เเย,เลยอันนี้ฉะนั้นผู้ใดที่อยากใช่สูตรนี้ลองไปใช้บ้า,บางเนาะลองไปทดลอมงมังเด้อ อาจจะได้ผลขอบใจหลายๆที่ฮับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้ตลอดมาเนาะจะร่มกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้เด้อขอบใจหลายๆมาใหญ่แล้วเป็นกินแล้วนี่